สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะจะพูดถึงโครงการดีๆนะคะ ของสองหนุ่มพิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ชื่อโครงการเงินยืมฉุกเฉิน เพื่อพ่อค้าแม่ขายนะคะ เป็นกำลังใจให้ธุรกิจเดินหน้า โดยมีการอนุมัติเงินกู้ยืมฉุกเฉินจำนวน 5,000 บาทนะคะ โดยไม่มีดอกเบี้ย ซึ่งถ้าใครโทรติดเขาจะโอนให้เลยทันทีนะคะ โครงการนี้นะคะ ก็เป็นความร่วมมือของคุณน็อตวรฤทธิ์นะคะ กับคุณก้องอัครวัฒน์นะคะ ซึ่งใน IG ของเขาเนี่ยของคุณน็อตวรฤทธิ์เนี่ยก็ได้โพสต์รายละเอียดโครงการต่างๆ มากมายนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ส่วนอีกทางด้านของคุณก้องนะคะ ก็ได้โพสต์ IG เหมือนกันว่าเข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ขายนะคะเขาก็ได้ ชักชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ หลายๆ SME เพื่อรวบรวมเงินให้พ่อค้าแม่ขายที่มีปัญหานะคะ ก็กู้ได้ 5,000 บาทนะคะ ซึ่งอาจจะไม่เยอะแต่ว่าอาจจะทำให้หลายคนไปต่อได้ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะเริ่มวันนี้เลยค่ะ วันศุกร์ที่ 24 นะคะ เวลา 4 โมงครึ่งทางแฟนเพจ Facebook อายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็ YouTube Channel Mushroom TV ค่ะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถรับชมสดได้ทาง 2 ช่องทางนี้นะคะ แต่วิธีการที่จะได้รับเงินกู้นี้นะคะ ก่อนอื่นเลย เพื่อนๆก็จะต้องไปลงทะเบียนนะคะ ผ่านทาง LINE แอดก่อนนะคะ เดี๋ยวลิงก์นะคะจะลงให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ก็แอดเพื่อนไปนะคะ เป็น LINE แอดใจถึงใจเพื่อ SME นะคะ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็พิมพ์ชื่อนามสกุล แล้วก็ เล่าเรื่องราวที่เราได้รับผลกระทบนะคะ แล้วก็ส่งรูปภาพของเราเนี่ยเข้าไปที่ LINE นั้นนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เวลา 16:30 น.นะคะ เพื่อนๆก็ไปเกาะที่เพจหรือ YouTube Channel ได้เลยนะคะ เขาก็จะบอกเบอร์โทร ใครโทรติดโอนเลยค่ะ ไม่มีดอกเบี้ย ซึ่งจากที่ฟังข่าวมานะคะ เขาบอกว่าเงินก้อนนี้นะคะ สามารถชำระได้ภายใน 2 ปีค่ะ โดยไม่มีดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นสรุปขั้นตอนสั้นๆนะคะ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะต้องแอดไลน์แล้วพิมพ์ชื่อสกุล พร้อมกับส่งรูปภาพร้านค้าที่ของเราเนี่ยให้เขานะคะ ย้ำเลยนะคะ ต้องให้ข้อมูลเขาก่อน ไม่ใช่พอถึงเวลา 4 โมงครึ่งเนี่ยเราโทรติด แต่เรายังไม่ได้ให้ข้อมูลทาง LINE แอดของเขาเนี่ยเขาไม่ให้นะคะ เพราะเขาเน้นว่าเฉพาะคนที่ให้ข้อมูลทาง LINE ก่อนแล้วเท่านั้นนะคะ ดังนั้นตอนนี้ยังพอมีเวลานะคะ ใครที่ต้องการก็รีบแอดไลน์แล้วให้ข้อมูลตามที่บอกไว้ข้างต้นได้เลยค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้โดยเร็วค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ